สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service นะครับ วันนี้เราจะมาทำการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นของ Electrolux นะครับ Electrolux เครื่องรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่า ใช้งานไม่ได้ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ เปิดระบบแล้วนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวทำการตรวจเช็คกัน นะก็เช็คไปแล้วนะครับ คือไฟเข้านะครับ แต่ว่าน้ำไม่ร้อนนะฮะเดี๋ยวทำตรวจสอบด้านในนะครับ เราเปิดน้ำแล้ว ตัวฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ แม่เหล็กแตกนะฮะแล้วก็เสื่อมสภาพเดี๋ยวเราทำการแก้ไขก่อนนะครับ เราทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็คือ วาล์วตรงนี้ตันนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์แม่เหล็กมีปัญหา เราทำการเปลี่ยน ตัวแม่เหล็กใหม่นะครับ ก็ใช้งานได้ คือ ตัวแม่เหล็กเองมีปัญหานะครับ ก็คือแตกแล้วก็เสื่อมสภาพ เปลี่ยนตัวลูกแม่เหล็กภายในใหม่ก็ใช้ได้นะครับ เราปิดน้ำปุ๊บ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์ เห็นว่าใช้ได้เรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ